บ่าวแจ๊บนะฮะกับบ่าวโบ้นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงแรงงานเขมรนะฮะ ที่มาเต็มอออยู่ล้นหน้าชายแดน
โอ้โห
นะบ่าวแจ๊บ คือตอนเนี้ยทางอินฟลูเขมรเขาไม่ยอมรับว่านะครับ ประเทศของเขาเนี่ยจะมีแรงงานที่ลักลอบเข้ามาประเทศไทย เพราะอะไรรู้ไหมครับบ่าวแจ๊บ เขาให้เหตุผลว่ามันไม่เป็นเรื่องจริง คนไทยนี่สร้างเรื่องนะฮะ และมันมีหลายๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยากจะมาเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนลาว และเรื่องของแรงงานที่ลงทุนนั่งเครื่องบินจากบ้านเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย เพราะว่าน่านฟ้าไม่ปิด และก็เรื่องที่เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าแรงงานของเขาเนี่ยจะลักลอบเข้ามาในประเทศไทยจริง ถ้าลักลอบเข้ามาจริง เขาบอกว่าแล้วประชาชนของเขา 17 ล้านคน 19 ล้านคน 20 ล้านคน เขาจะอยู่ยังไงบ่าวแจ๊บ
โอ้โห บ่าวโบ้เนาะ ก็คือภาพที่มันประจักษ์อยู่แล้ว การลักลอบเข้ามาเนี่ย คือมันเยอะมาก มันเยอะจริงๆ คือแน่นอนแหละ มันไม่เข้ามาถึง 17 18 ล้านคนหรอกบ่าวโบ้
เอ้า ลักลอบเข้ามาได้ยังไง ก็เมื่อเขาปิดด่าน คุณ อันนี้เรื่องแบบนี้ต้องให้บอกเลย เขาบอกแล้วคนไทยต้องให้บอก
คือช่องทางธรรมชาติ เข้าใจคำว่าช่องทางธรรมชาติไหม ประเทศไทยเนี่ยจริงอยู่เนาะ ปิดด่าน เข้ามาแล้วเขาไม่ได้เอาไปประหารนะบ่าวโบ้ เพราะฉะนั้นคนพวกนั้นน่ะ ท้องอดอยากปากแห้ง อดอยากปากแห้ง แล้วเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนนะบ่าวโบ้ บ่าวโบ้คิดว่าเขากลัวเหรอ การที่ลำบากแค่การหลบหนีตามช่องธรรมชาติเนี่ย เขาไม่กลัว เขากลัวอดตายครับ
หนึ่งก่อนบ่าวแจ๊บ ผมถามบ่าวแจ๊บก่อนว่าเขาบอกว่า 17 ล้านคน 18 ล้านคน 19 ล้านคน เขาอยู่ได้นะ เขาไม่ได้มา
ก็ต้องยอมรับว่าบ่าวแจ๊บบอกเลยว่า ไม่ได้มาหมดทั้ง 17 18 ล้านคนหรอก แต่ว่ามันมาหลักล้านคน ก็คือหลักล้านคนนี่รวมทั้งอยู่ฝั่งไทยด้วย ที่อพยพหลบหนีเข้ามาเนี่ย ทางช่องทางธรรมชาตินี่ มันก็เป็นหลักแสนแหละ เพราะแต่ละวันคนไทยก็จับได้ทุกๆ วัน ก็คือคนที่พูดนั่นน่ะ ไม่ใช่คนที่เดือดร้อน อาจจะเดือดร้อนแต่ยังไม่ถึงตัวหนักนะ แต่คนที่เขามาเนี่ย บ่าวโบ้รู้ไหม หนึ่งคนอาจจะเลี้ยงอีก 10 คนข้างหลังก็ได้ หนึ่งคนอาจจะเลี้ยงอีก 10 คนข้างหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เขาต้องเสี่ยง เขาต้องมา แล้วภาพที่เห็นเนี่ยจะปั่นเรื่องอะไร จะเอาอะไรไปหลอก มันคือเรื่องจริง คือภาพที่เขาพยายามเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติ แล้วก็จับได้ เขาก็สารภาพกันเยอะแยะมากมาย
แล้วทีนี้นะ ในเมื่อประเทศไทยปิดด่านแล้วเนาะ แล้วเขาเข้ามาทางไหน นอกจากธรรมชาติ
ก็คือการปิดด่าน ก็บอกแล้วว่าการปิดด่านอ่ะ ก็เขาก็ปิดแค่ด่าน ช่องทางธรรมชาติมันใครจะไปปิดหมด ยังไม่ทำกำแพงทั้งหมดนะ มันมีช่องทางให้หลบหลีกอยู่ หลบหนีอยู่ เพราะฉะนั้นก็เข้ามาตามช่องทางธรรมชาติ
และเขาไม่เชื่อว่าแรงงานเขมรลงทุนนั่งเครื่องบินจากบ้านเข้ามาไทย
อันนี้มันก็มีจริง ข่าวก็มีจริง แล้วทั้งข่าวฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว อันนี้ข่าวนี่เขาจะพูดไปเพื่ออะไร จะหลอกใครไปเพื่ออะไร ข่าวนี้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาพยายามที่จะเข้ามาอยู่ประเทศไทย เขาบิน อ้อมไปทางฝั่งลาว แล้วก็บินมาตรงมาที่ฝั่งไทยเลย แต่ไทยเขายกเลิกฟรีวีซ่าแล้ว เขาต้องส่งกลับ การที่ยกเลิกฟรีวีซ่า เพราะคุณไม่ได้ขอมาวีซ่ามา ถ้าเกิดคุณขอวีซ่ามา คุณอาจจะมาได้ก็ได้
และมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะ ซึ่งเราพูดกันว่าแรงงานเขมรพยายามที่อยากจะ อันนี้มีแนวคิดอยากจะเปลี่ยนสัญชาติจากเขมรมาเป็นลาว อันนี้แนวคิดนะครับ ไม่ได้บอกว่าเขากระทำ ครับ แต่คนเขมรว่า เอ้า เขาจะทำได้ยังไง เขาจะทำได้ยังไง ผมบอกว่ามันเป็นแค่แนวคิดของเขา เขาคิดอย่างนั้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เชื่อไหมบ่าวโบ้ มันมีคนไทย คนในชายแดนนะ ที่เขารู้จักกับคนเขมรนะ คือคนเขาอยากเป็นแบบนั้น คือเขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองแบบเป็นคนละ เป็นสัญชาติเฉยๆนะ เขาไม่ได้อยากเป็นคนลาวนะบ่าวโบ้ เขาอยากเปลี่ยนสัญชาติเพื่อที่จะมาทำงานเฉยๆนะบ่าวโบ้ เขาอยากเปลี่ยนสัญชาติเพื่อที่จะให้ได้เอกสารการทำงาน ถ้ามันได้เขาก็จะจ้าง
แนวคิด
แนวคิดของเขา ในความคิดของเขา
นะฮะ
ที่เขาอยากเป็นจริงๆ เขาอยากเป็นจริง คือเขาต้องการทำยังไงก็ได้ ให้เอาตัวเองนั้นเข้ามาอยู่ในประเทศไทยและได้ทำงานบ่าวโบ้ สิ่งที่เขาคิดไม่ใช่ว่าเขานั้นไปเปลี่ยน คือเขาถ้าทำได้เขาทำแน่นอน
ครับ
ถ้าเขาทำได้เขาทำแน่นอน เพราะว่าประเทศลาวมันทำไม่ได้แน่ๆ 7,500 เพราะว่าพาสปอร์ตคนลาวทำเองก็ยัง 7,000 กว่าแล้ว
คืออย่างคนเขมรเนาะ อินฟลูดัง คนเขาจะมีอยู่มีกิน เขาไม่เชื่อว่าแรงงานเขมรเขาเองอะไม่มาแน่นอน
โอ้
อย่างบ่าวแจ๊บ ความคิดบ่าวแจ๊บว่าเขาจะมาไหม
มา
ทำไมคิดอย่างนั้น
คือบอกเลยนะ บ่าวแจ๊บบอกเลย เวลานี้นะ เวลานี้นะ แม้กระทั่งตัวอินฟลูเองนะ ตัวอินฟลูบางคนนะ ไม่นับรวมทุกคนนะครับ อินฟลูบางคนที่แบบออกมาปากดี ซึ่งเป็นอินฟลูที่เคยทำงานในประเทศไทย ที่เป็นแรงงานอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยเงินยังอยู่ในกระเป๋ายังพอมี แต่ว่าผ่านไปสัก ถ้าเกิดผิดอย่างนี้นะบ่าวโบ้ 3-4 ปี บ่าวแจ๊บการันตีเลย มา แม้กระทั่งอินฟลูนั่นยังมา อย่าว่าแต่แรงงาน ไอ้แรงงานที่กลับไปนี่มาแน่นอน เขามากันทุกๆ วันบ่าวโบ้ เขามาทุกวัน
ครับ คือบ่าวแจ๊บ เมื่อมีภาพแบบเนี้ยนะ อินฟลูที่เขาบอกไม่เชื่อบอกว่ามาจริง แต่เขาเห็นภาพแล้วเขาแถ เขาบอกว่า อ่ะ ก็มีบ้างที่ไป คนที่ไปเนี่ย เขาบอกว่าบ้านเขานี่ไม่ใช่ว่าไม่มีงาน แต่บุคคลที่มาเนี่ยสั่งงานกันไม่รู้เรื่องหรือเปล่า เขาไม่รู้เรื่องหรือเปล่า เขาเลยเลือกมาประเทศไทย
อ๋อ หมายถึงว่าคนที่กลับไปที่นู่นแล้ว มีงานแล้วทำงานสั่งงานไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
คนนั้นแล้วกลับมาที่นี่
กลับมาที่นี่
เอ้า เป็นคนเขมรด้วยกันสั่งยังไงไม่รู้เรื่อง
ก็อย่างนี้แหละงงว่า โอ้โห ถ้าเกิดว่าสั่งงานกันไม่รู้เรื่องแล้ว มาไทยจะรู้เรื่องหรือเปล่าแจ๊บ
นั่นสิครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่อินฟลูแถเนี่ย แถได้แถไปเนาะ แต่ว่ามีคนหนึ่งนะ อินฟลูบอย
ว่า
บอกตรงนะ เขายอมรับเหมือนกันในเรื่องนี้ เขาบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แต่มันก็ยังมาทุกวัน มันก็แอบลักลอบเข้าทุกวัน เขาว่าอย่างเงี้ย เรื่องของคนเขมรที่ลักลอบเข้าไทย คืออินฟลูบอยนี่เขายอมรับในข้อนี้นะว่ามีคนเขมรลักลอบเข้าจริง แต่มีอินฟลูไอ้ตัวเล็กตัวน้อย ไอ้เห็บหมัดทั่วไปอ่ะ มันไม่ยอมรับ
ครับ
ไม่ยอมรับ ก็กลัวเสียเปรียบ ถ้าเกิดยอมรับอะไรเกี่ยวกับประเทศไทย เขากลัวเสียเปรียบ บ่าวโบ้
คือตอนนี้บ่าวแจ๊บ คือหลักฐานที่เราเห็นมันชัดเจน เขาแถอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมวะบ่าวแจ๊บ
คือ
ก็ให้คนไทยเลิกจ้างไปสิ
อ๋อ
ให้คนไทยเลิกจ้างไปสิ เขาจะได้ไม่มา
มันคืออะไรวะตรงนี้ งงมากๆ โบ้ คือคนไทยเนี่ยเขาไม่มีวันเลิกจ้าง ก็คือคนไทยเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหม เจ้าของกิจการก็แน่นอนแหละ แรงงานที่ไหนที่เขาสามารถใช้ได้เขาก็ใช้ ถ้าคุณมา คุณเข้ามาใช่ไหม เขาก็ใช้ บางคนมาไม่มีงานนะ ก็ตกงาน แต่คือคนเขมรบางคนต้องยอมรับว่ากลับไปเมื่อที่ผ่านมา บ่าวโบ้ ไอ้แรงงานที่กลับเข้ามานะ คือเขามีนายจ้างเก่าอยู่ตรงนี้ ถามว่าจริงไหม จริง คือมาอ้อนวอนเขา ของาน ขอผมทำหน่อยเถอะ ก็เคยอยู่กับเขา บางทีเขาก็ให้ทำ บ่าวโบ้ บางคนเขาก็ไม่เอานะ เขาก็ไล่ออกนะ เขาก็ตะเพิดหนีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ทุกคนนะ บางคนเขาก็เลือกสงสารให้อยู่ชั่วคราว บางคนก็เลือกที่จ้าง บางคนก็ไม่จ้างเลย ต่อให้เป็นคนเก่าก็ตาม
อันนี้มีนะบ่าวแจ๊บนะ แรงงานที่มาอ้อนวอนขอไทย ครับ ไทยก็ให้ข้าวให้น้ำกิน เพราะด้วยความสงสาร
ครับผม
นะบ่าวแจ๊บนะ แต่บุคคลที่มาพูดเนี่ย เคยนึกถึงแรงงานที่เขาน่ะอยากจะมาทำงานมาพึ่งประเทศไทยไหม บ่าวแจ๊บบอกเขาหน่อย
บ่าวแจ๊บจะบอกเลยนะ ถ้าเป็นบ่าวแจ๊บนะ บ่าวแจ๊บจะรูดซิปปาก เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าแรงงานเขมรอยู่ประเทศไทยตอนนี้นะ หลายแสนคนนะฮะ หลายแสนคนนะ ยังอยู่ที่ยังไม่ได้กลับไปนี่นะ หลายแสนคน แล้วยังไม่พอ ยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่เขาคาดหวังว่าประเทศไทยจะเปิดด่าน เขาจะมีโอกาสได้มาทำงานในประเทศไทย สิ่งที่บ่าวแจ๊บอยากบอกก็คือ ปากของอินฟลูเขมรน่ะมันทำร้ายจิตใจคนไทย ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคนไทยถ้าเขาหมดความอดทน เขารำคาญเต็มทีแล้ว เขาพูดเมื่อไหร่เสียงเขาดัง เสียงเขาดังถึงหูรัฐบาลเขา พอดังถึงหูรัฐบาลเขา รัฐบาลเคารพประชาชน แล้วเขาทำอะไรอ่ะ
ทำไงบ่าวแจ๊บ
เอ้า
ทำไง
ถ้าเกิดว่าประชาชนเขาไม่เอา ยังไงเขาก็ไม่ยอม คิดดูสิ แม้แต่คนที่อยู่ตรงนี้เขาก็ส่งกลับได้นะ มันสิทธิ์ของเขาอะ
แน่นอน บ่าวแจ๊บ แน่นอน
บ่าวแจ๊บถึงบอกว่าคุณหุบปากสิ คุณหุบปาก รูดซิปปากให้มิดชิด แล้วก็ปล่อยให้คนพวกที่เขาอยู่ตรงนี้ได้มีพื้นที่ทำมาหากิน อย่าให้เขาถูกกดดัน คุณต้องนึกถึงใจเขาใจเรา บางคนที่พูดแบบปากเปล่าๆ ที่นู่นอ่ะ บางทีคุณอาจจะมีอันจะกิน แต่อย่าลืมครอบครัวเขาสิ คนประเทศเขมรไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยนะฮะ เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาไม่ต่างจากประเทศลาว เพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้บ่าวแจ๊บก็รู้ ถึงได้ส่งเสียงให้ฟังอยู่ตลอดเวลาว่า หยุดเถอะ พอเถอะ อย่าได้พูดแบบนี้อีกเลย คนที่อยู่ตรงนี้เขาจะเดือดร้อน โดยเฉพาะคนเขมร คนที่เขาหวังจะให้ไทยเปิดด่าน ก็จะหมดหวัง เขาจะปิดสนิทเลยนะบ่าวโบ้
คือบ่าวแจ๊บเชื่อจริงไหมว่าเขาเดือดร้อนจริง ทำไมข่าวเขมรเขาไม่มีเลยว่าแรงงานเขาเนี่ยมันเดือดร้อนจริง
เดือดร้อนจริง บ่าวแจ๊บมั่นใจแบบ 1,000,000% ไอ้ข่าวเนี่ย บ่าวโบ้ก็รู้ว่าข่าวเขามีคนเดียวที่ดูแลข่าวใช่ไหม เขาต้องการออกทิศทางไหน เขาก็บ่งชี้ให้ออกทิศทางนั้น แล้วก็พวกอินฟลูเขมรทั้งหลายเหล่านี้เขาอะพยายามที่จะปกปิดกลบเกลื่อน กลัวจะเสียเปรียบอย่างเดียว คืออินฟลูมันไม่กี่ตัวเองนะบ่าวโบ้ จริงๆ ที่แบบว่าพูดทุกวันน่ะ แล้วก็เหล่าแรงงานเขมรที่กลับไปนั่นแหละ คือกลัวแต่คนไทยชนะเรื่องน้ำลายเขา เขาไม่เป็นรองใคร เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องยอมรับความจริงบ่าวโบ้
ก็ คือนะครับ การที่ยอมรับความจริงเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่น่าอายนะบ่าวแจ๊บ
โอ้ แน่นอนครับ
นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าอาย คือยอมรับความจริงและพยายามที่จะอยากให้แรงงานนะช่วยกันเรียกร้องกับรัฐบาลของพวกคุณ เพื่อมาเจรจากับประเทศไทยเพื่อขอนะครับกับประเทศไทย
ใช่ครับ
เชื่อได้ว่าคนไทยคงไม่ใจร้ายใจดำขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ฝากคลิปวิดีโอนี้นะไปถึงคนที่ปากเก่งหลายๆ
ครับ
คนนะครับว่าหยุด
แน่นอนฮะ
หยุดนะบ่าวแจ๊บเนาะ
สำหรับบ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บจะฝากช่วงท้ายว่า สำหรับอินฟลูเขมรทั้งหลายนะ ลองหัดสงบปากสงบคำดูว่า ที่สุดแล้วคนไทยเขาจะใจร้ายไหม ถ้าเกิดทุกคนหัดเป็นคนดีซะมั่ง
ครับ
หัดเป็นคนดีและสงบปากสงบคำเพื่อคนบ้านของคุณที่อยู่เต็มอยู่ในประเทศไทย
ครับ
ครับ ตรงนี้ ให้เขามีพื้นที่ทำมาหากิน
ครับ
แล้วเงินที่พวกเขาได้ เขาส่งกลับไปประเทศเขมร
ครับ
มันไม่ได้อิ่มท้องแต่พวกเขานะ
ครับ
คนเขมรที่ขายของทั้งหลาย พ่อแม่ญาติพี่น้องเขาเอาเงินนั้นไปซื้อ
ครับ
มันกลายเป็น GDP ที่จะเป็นเติมเต็มตัวเลขให้กับพวกคุณนะ
ครับ
จริงๆ แล้วอะ ที่สุดแล้ววันหนึ่งไม่แน่ฮะ
ครับ
คนไทยเขาอาจจะเมตตาพวกคุณอีกครั้ง
ครับ
แล้วเปิดด่านให้พวกคุณแต่ถ้าเกิดพวกคุณยังดันทุรังที่จะอยากเอาชนะด้วยน้ำลายแบบนี้นะ
ครับ
พวกคุณอาจจะจบอยู่แค่ตรงนี้
แน่นอนครับฝากไว้ให้คิดนะครับสวัสดีครับ
นะครับผม ครับผม สวัสดีครับผม